ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะครับ แล้วก็วันนี้มาอยู่ในเกม Roblox เหมือนกันนะ แล้วก็อยู่ใน map Fishing Simulator นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาเบ็ดเจ้าตัวแมกมาที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเอาเนี่ย คือการตอนแรกเราจะเกิดที่เกาะเริ่มต้นใช่ไหมครับพอเราเกิดที่เกาะนั้นให้เราล่องเรือมาที่เกาะภูเขาไฟก่อนเลยนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว ซึ่งในเบ็ดแมกมานะครับ มันก็จะมีเหมือนสว่างสีส้มสว่างสว่างนะ มันก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะครับ ดูสิครับ ตอนนี้คือผมตั้งใจจะไปซื้อเรือใหม่เนาะเพราะว่าเรือนี้มันค่อนข้างที่จะช้าเลย โคตรช้าเลยด้วยซ้ำให้คุณขึ้นมาหาเจ้า พอมาหาเสร็จแล้วครับ ให้คุณรับ quest เลย ถ้าคุณรับ quest เสร็จเขาจะให้ไปไปคุยกับคนด้านล่างนะครับ ไปคุยกับคนด้านล่างต่อเนาะ ให้เรามาคุยกับคนนี้เลยอยู่ไหน อยู่นี่ครับ ให้เรามาคุยกับคนนี้เนาะ ถ้าเราคุยเสร็จ เขาจะบอกให้เราไปตรงเหมือนตรงโซ่นู่นเนาะ ตรงโซ่นู้น เดี๋ยวผมขอนั่งเรือไปดีกว่า พอเรามาถึงตัวโซ่นี้ให้เราพยายามกระโดดขึ้นไปนะครับ ให้เรากระโดดขึ้นไปเนาะ มันจะมีกระโดดขึ้นไปจะค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ เพราะมันจะมีการดีดอะไรนิดหน่อยเนาะ มันจะมีให้กดตัว E ครับ ให้เรากดเข้าไปเลยเนาะ ถ้าเรากดเข้าไปเสร็จ จริงๆแล้วมันจะมีเหมือนให้เรากระโดดปลากลัวไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมเข้าไม่ได้นะ เพราะผมทำเจ้าเบ็ดแมกมาไปเลยเนาะ ให้เราทำการเปิดสวิตช์เรือนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปในตู้ เอ้ยไม่ใช่ เข้าไปในห้องห้องหนึ่งเนาะ ให้เราไปหยิบน้ำแข็งมา1ก้อนนะครับ ย้ำว่า1ก้อนพอเนาะ หยิบมาเสร็จเนาะ ให้เราขึ้นไปหาลุงด้านบนเลยนะครับ สมมติเราหยิบมาเสร็จแล้วนะ เกมนี้ห้ามโดนลาวานะครับ เพราะว่าเราอาจจะเดสมอลเล่ได้นะ พอเราหยิบน้ำแข็งมาเสร็จให้เรามาคุยกับลุงคนนี้นะครับ แล้วลุงคนนี้ก็จะเหมือนเปิดประตูให้เรานะ เปิดประตูให้เรา ให้เรามาตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเนาะ คือพวก quest อะไรเสร็จแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเจ้าตัวเอาเบ็ดเลยเนาะ ให้เรามาโซนหลังเกาะตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวถ้ำอยู่ตรงนี้นะ ให้เราเข้าไปเลย เข้าไปเสร็จแล้ว นี่ครับ ให้เรากระโดดปลากลัวไปเลยเนาะเสร็จนะครับ แล้วก็กระโดดปลากลัวไปเลย แต่ถ้าใคร เพิ่งจะทำนะครับ มันจะมีตัวแมกมาอยู่ตรงนี้นะ ตัวแมกมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดตกปลาลับนะครับ ตรงในสีม่วงเนี่ย ถ้าใครทำ quest เมื่อกี้ก็สามารถไปได้นะ ซึ่งผมทำ quest ไปนานแล้ว มันก็เลยเหมือนคล้ายๆรีใหม่นะ ให้เรากระโดดขึ้นมาตรงนี้ครับ กระโดดไปนะ โอเค แล้วให้เราไปตามลูกศรนะ ตรงนี้ครับ กระโดดไปเรื่อยๆนะ อย่าตกลาวานะครับ ตกได้คือ เนี่ยครับ มันจะมาเริ่มต้นใหม่ตรงนี้เลย ครับ ให้เรากระโดดไปเรื่อยๆเนาะ โอเค ซึ่งการที่จะตกปลาตรงนู้นมัน ยากอยู่นะ จริงๆ ถ้าใครเพิ่งทำ quest เมื่อกี้ไปเสร็จอะ คือคุณสามารถตกปลาได้เลย โอเคนะ ให้คุณกระโดดไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปกระโดด ไปถึงจุดจุดหนึ่งนะ ถ้าทุกคนเห็นไม้ที่ยื่นออกมาไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าเราจะไปไหนต่อ ให้เราลงไปเลยนะ แล้วก็มาที่เจ้าตัวยิง เขาเรียกว่ายิง น้ำแข็งนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลย โอเค แล้วให้เรากระโดดลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ กระโดดลงไปเลย ครับ แล้วก็ อันนี้ก็รอมันย้อยลงมานะ มัน ขยับลงมา พอเสร็จแล้วก็ไปตามทางนี้เลย ตรงนี้แหละครับ จะเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะยากเลยนะ ซึ่งผมจะสอนวิธีลัดให้ทุกคนนะ คือให้ทุกคนมาทางนี้เลยนะครับ มาทางนี้ก่อนเลยนะ ส่วนทางอื่นไม่ต้องไปสนใจนะครับ นี่คือวิธีทางลัดนะ ให้ใครอยากได้เร็วๆอ่ะ แต่มันจะยากหน่อย ให้ทุกคนกระโดดขึ้นมาเลย ซึ่งผมก็ใช้วิธีนี้นะ เพราะตอนแรกผมยังไม่รู้วิธีปกติที่เขาใช้กันนะ ครับ กระโดดมา กระโดดมาเรื่อยๆครับ จนมาเจอตรงหินตรงนี้ครับ ตอนที่ผมยังไม่รู้เนี่ย คือผมกระโดดไปเลยนะ จริงๆ ถ้าเราทำตามเกมที่มันกำหนดให้เนี่ย เราต้องไปทางอื่นก่อนนะ ซึ่งตอนนี้คือผมจะสอนวิธีลัดนะครับ กระโดดให้ถึง อย่างนี้ครับ มันจะถึงเลยนะ โอเค แล้วก็กระโดดไปครับ อย่าตกนะครับ ขั้นตอนนี้ โอเค อย่างนี้แหละครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ถ้ามันยังไม่มีหินลงมาเนี่ย ให้เรารอเนาะ แล้วก็ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเสร็จตรงนี้จุดสำคัญเลยครับ เราห้ามตกเด็ดขาดนะ ให้เรากระโดดมาตรงนี้ ปึ๊บ โอเค กระโดดมาเสร็จมันจะมีกล่องอยู่ตรงนี้ครับ ให้เรากดเปิดกล่องไปเลยนะ เราก็จะได้เป็นตัวเบ็ดแมกมามานะครับ นี่แหละ และเบ็ดแมกมามีความสามารถวิเศษอะไรแล้วเดี๋ยวผมมา สอนนะครับ เบ็ดแมกมามันจะสามารถตกในลาวาได้นะ เราดูนะครับ เนี่ยครับ มันจะตกในลาวาได้นะ ซึ่งปลาที่ตกเนี่ย มันจะเป็นปลาที่เรืองแสง คล้ายๆ คือเรืองแสงคล้ายๆเจ้าตัวเบ็ดของเราเลย ซึ่งราคาก็ใช้ได้นะ เนี่ยครับ เราจะได้เป็นปลาอย่างนี้มาเนาะ โอเค ผมจะกระโดดลงไปเลย โอ เค อย่างนั้น part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย